อัปเดตนะครับเรื่องราวของโดมินิก โซบอสไลนะครับเกิดอะไรขึ้นกับโดมินิค โซบอสไลนะครับหลังจากที่เขานะครับดูเหมือนว่าฟอร์มจะ drop ลงไปนะครับ วันนี้นะครับเจอร์เก้นคล็อปนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่าจริงๆแล้วนะครับโซบอสไลเองเนี่ยนะครับ ยังคงมีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมนะครับถึงแม้ว่าค่าสถิตินะครับในการผ่านบอลในเกมแดงเดือดนะครับจะมีแค่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่เจอร์เก้นคล็อปนะครับก็ยืนยันนะครับว่าโซบอสไลค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับเขาเปลี่ยนโซบอสไลออกเพราะต้องการให้เขาเนี่ยพักในเกมต่อไปคล็อปยืนยันนะครับว่าโซบอสไลยังคงมีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมและยังมีเกมพรีเมียร์ลีกนะครับอีกสามยังมีเกมฟุตบอลแข่งขันในในสามนัดในรอบสิบวันคล็อปต้องการเก็บโซบอสไลนะครับก็ถ้าอยากฟังข่าวเต็มนะครับคลิกในสรุปข่าวกับสโมสรุปข่าวลิเวอร์พูลด้านล่างคลิกเลยนะครับจะได้ฟังรายละเอียดกันนะครับ